เจ้าบินเคยเจอนี้
ครับ
เขานี่อยู่คนละกำป่า
นี่ครับ
ป่าป่าไว้
ตีโปรยูโรเทคครับกับ
บ วนคู่รจนาน้อง
power 1ชั้นครับ
ใจประสงค์ทางกลางป่า
เบส 18 นิ้วครับ
ว่านกคนใจป้องปลิวหายไปตามปองความมักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า
นี่ครับ เอามาจอดหน้าบ้านแล้วครับ รอเจ้าของมารับครับ ข้างหน้าก็มีฮอนครับ แต่ฮอนเอาไว้เวลาแห่อีกต่างหากครับ โอ้แม่นินครับแม่นินมาจากทำงานแล้วครับ แม่นินถ่าย จ้า ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ
ภารกิจของเจ้าช่องกลางคือ หางานได้งาน หาคนเพื่อคน
ตัวนี้ อยู่ที่ 42,000 ครับพร้อมเครื่องปั่นครับ ปีสามารถเปิดบลูทูธได้ครับ
หลับตาไว้ผู้สาว